คือต้องเวลาเราบอกว่าอุ้มเนี่ยมันถูกต้องไหมที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือภาคธุรกิจด้วยผมต้องบอกว่ายังไงก็ต้องช่วยคำถามคือ priority คืออะไรการจัดลำดับความสำคัญคืออะไรการจัดลำดับความสำคัญมันจะทำให้เรามาพูดถึงทั้งเรื่องคุณภาพและปริมาณของการช่วยเหลือว่าใครต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนแล้วทรัพยากรที่มีอยู่จะเอาไปอยู่ที่คนส่วนไหนเป็นคนส่วนมากผมคิดว่ามาตรการที่จะต้องเยียวยาเนี่ยมันต้องเริ่มจากเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนประชาชนที่หาเช้ากินค่ำซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงขยับเข้าไปกลุ่ม เอ่อ เอส เอ็ม อี แล้วก็ชนชั้นกลางแล้ว
ครับ
ค่อยไปรับเอ่อรับช่วยช่วยเหลือนะครับกลุ่มทุนที่มีขนาดใหญ่ที่พอมีศักยภาพจริงๆกลุ่มทุนที่ขนาดใหญ่และมีศักยภาพเนี่ยคือเหตุผลที่มันน่าแค้นใจคือมันไม่ได้ทำให้คืออย่างนี้คือมันไม่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ทำให้เขาล้มละลายไงมันไม่จริงไง
ครับ ครับ
ว่าคุณไม่ช่วยเขาวันนี้เหมือนอย่างดิวตี้ฟรีกรณีดิวตี้ฟรีนี่ชัด
ครับ
มันไม่ได้สถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดที่ถ้าคุณไม่ไปช่วยเหลือเขาบริษัทเขาจะล้มละลายมันไม่ใช่มันแตกต่างกับตอนที่ตอนที่รัฐบาลอเมริกาเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Ford ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Morgan Stanley ไม่ว่าจะเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของอเมริกานะครับมันมีความแตกต่างกันคือถ้ารัฐบาลไม่เข้าไปช่วยตอนนั้นเนี่ยมันพังจริงๆแต่ตอนนี้เป็นมายาคติมากๆในสังคมไทยว่ามันไม่ได้พังธุรกิจเหล่านี้ balance sheet แข็งแรงงบดุลแข็งแรงแต่ละปีทำกำไรเป็นพันๆล้านเป็นหมื่นๆล้านอยู่แล้วดังนั้นขาดทุนแค่ สองสาม เดือนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ธุรกิจพวกนี้พังแน่ๆและที่สำคัญธุรกิจดิวตี้ฟรีเนี่ยมันไม่ได้จ้างงานเยอะแยะด้วย supply chain ก็ไม่ได้ supply chain ยาวด้วยและ supply chain ขายของที่อยู่ในดิวตี้ฟรีทั้งหมดก็เป็นของที่นำเข้าจากต่างประเทศ supply chain ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยขายของในดิวตี้ฟรีไม่ได้พนักงานตกงานไม่ได้คือความเสียหายของมันเนี่ยมันจำกัดมากคุณนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยการจัด
ครับครับ
priority เนี่ยมันผิดชัดๆชัดเจนมากอย่าง ห้าพัน เนี่ยแทนที่ถ้าระบบ เอ ไอ คุณสมบูรณ์ใช่ไหมหรือมันจะเป็น เอ ไอ จริงหรือ เอ ไอ เก๊เนี่ยก็ไปเถียงกันเป็นอีกเรื่องนะผมผมไม่ได้เห็น source code ดังนั้นเนี่ยผมผมไม่สามารถพูดได้ว่ามันเป็น เอ ไอ จริงหรือว่า เอ ไอ เก๊นะผมไม่สามารถพูดได้เพราะรัฐบาลไม่ยอมเปิดเผย source code ออกมาซึ่งผมเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิด source code อ่ะ ถ้าคุณจะเขียน
ครับ
เอ ไอ คุณเปิด source code ออกมาดิคุณเปิดอัลกอริทึมออกมาว่าคุณเขียนอัลกอริทึมยังไงใช่ไหมให้คนก็ไปช่วยคอมเมนต์ช่วยอะไรได้อะแต่พักเรื่องนั้นไว้ผมว่าเรื่องที่สำคัญอย่างเงี้ยถ้ามันใช้ เอ ไอ คุณใช้เวลาจัดการตั้งแต่วันลงทะเบียนจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วันนะกว่าที่เงินจะได้ล็อตแรกออกมาใช่ป่ะเป็นสิบวัน
โอ้โฮสามอาทิตย์แล้วครับ ครับๆ
ใช่ไหมครับ
ครับ ๆ
ใช่ไหมเป็นสิบวันนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามคือ priority เรื่องพวกนี้มันผิดหมดเลยทั้งเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องขนาดในการที่ใช้ไปใช้เพื่อคนกลุ่มไหนนะครับผมยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยผมเพิ่งไปเดินลงไปชุมชนมาชุมชนในอ่ะพูดง่ายๆไปลงสลัมมานะครับผมมีโอกาสไปพบผมใช้เวลาสองชั่วโมงนั่งคุยทีละบ้านเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรบ้างสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยมันชัดเจนมากว่ามาตรการที่คืออย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีอันจะกินนะครับอย่างที่คุณเสกสรุปเมื่อตอนต้นคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐเพราะไม่ได้เป็นแรงงานอยู่ในระบบบางส่วนที่ผมอยู่ในชุมชนเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยมีผมว่าสัก
ครับ อืม ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เป็นพนักงานบริษัท
ครับ
ที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับคือหมายความว่ามีสัญญาจ้างเป็นผู้ประกันตนตามพรบประกันตนอีกส่วนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐและชุมชนที่ผมไปอยู่เนี่ย supply chain ที่หล่อเลี้ยงเขาคือพวงมาลัยเขาเป็นชุมชนที่ตอนกลางคืนตกดึกขี่รถไปปากคลองตลาดซื้อดอกไม้กลับมาในชุมชนแล้วก็กลางคืนนะครับนั่งร้อยพวงมาลัยเพื่อเอาไปขายในตอนกลางวันวันชนวันมื้อต่อมื้อขายเสร็จเอารายได้มาส่วนหนึ่งเอาไปซื้อของพรุ่งนี้อีกส่วนหนึ่งเอาไปจับจ่ายใช้สอยซึ่งชุมชนนี้หลายครอบครัวซึ่งส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีและเป็นคนชราเป็นคนที่พอมีอายุหน่อยและไม่มีทักษะอย่างอื่นเลยนั่งร้อยพวงมาลัยกันแทบจะทั้งชุมชนนะครับแล้วพอเราไปปิดสี่ทุ่มประกาศเคอร์ฟิวสี่ทุ่มให้กักบริเวณสี่ทุ่มเขา
อืม อืม
access ตลาดไม่ได้แล้ววิถีชีวิตเขาเปลี่ยนเลยแล้วพอเกิดโควิดคนไม่จับจ่ายใช้สอยการทั้งการเข้าถึง supply chain แล้วก็การเอาไปขายออกคือมันมีมันเป็นการแบ่งงานกันทำในชุมชนบางคนเป็นคนเอาไปขายตามสี่แยกบางคนเอาไปขายตามหน้าหน้าสถานที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าโรงพยาบาลหน้าวัดหน้าอะไรก็เอาไปขายกันแล้วบางคนในชุมชนก็เป็นคนนั่งร้อยพวงมาลัยก็แบ่งงานกันอย่างนี้เป็นชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ที่เรามองไม่เห็นแล้วไม่มีใครเก็บบันทึกไว้ว่ามันมีมูลค่าทางสถิติเท่าไหร่
อืม
พอทุกอย่างมันพังทลายลงคนกลุ่มนี้ไม่มีเงินกินข้าวไม่มีแม้แต่เงินกินข้าวแล้วครอบครัวไอ้ชุมชนที่ผมลงไปวันนี้เลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยินมาแล้วก็สัมผัสกับพวกเขามาแล้วพวกเขามานั่งคุยกับผมเนี่ยหลายคนน้ำตาคลอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกต่อไปอีกสัก
ครับ
สองสาม อาทิตย์นี่ตายแน่เขาพร้อมยอมจะออกไปค้าขายปกติ พร้อมยอมจะออกไปค้าขายปกติ แล้วเสี่ยงกับการ ติด ไวรัส มากกว่าที่จะอยู่อย่างอดตายอย่างนี้เพราะไม่ได้รับการเยียวเยียวยาไม่ได้รับการเหลียวแลอะไรจากภาครัฐเลยดังนั้นคนที่ลำบากตอนนี้มันลำบากจริงๆแล้วมาตรการเนี่ยมันไปไม่ถึงคนเหล่านี้ นะฮะเรามีแต่มาตรการที่บอกว่า คุณ อย่าออกจากบ้านอย่าไปเจอคนหมู่มากแต่เราไม่ได้บอกเขาเลยว่าแล้วคุณจะให้เขาทำยังไง
ครับ ฟังฟังนี้เกือบจะร้องไห้นะ <laughs> ก็เอออย่างอย่างวันก่อนนะครับ ที่ประชาชนที่ไปไปปิดที่กระทรวงการคลังกันเนี่ย เออคือคนแบบจะตายอยู่ตรงหน้าคุณแล้วเหมือนกับยังจะให้แบบกรอกพิสูจน์สิทธิ์ตรงนั้นให้ได้แล้วยังต้องให้รออีกคือจริงๆมันรอไม่ได้แล้วเนาะนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ